ยังคงเป็นประเด็นเดือดอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับประเด็นของพิธีกรหนุ่มกรรชัยและน้องไนซ์เด็กเชื่อมจิตซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ค่ะทางหนุ่มกรรชัยได้เปิดเผยว่าตนทีมงานและทางช่องสามถูกทางทีมของน้องไนซ์ฟ้องร้องค่ะล่าสุดค่ะสิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหนุ่มกรรชัยได้ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าประเด็นดังกล่าวระหว่างเข้าร่วมงานอีเวนต์งานหนึ่งค่ะโดยเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าตอนนี้ฝั่งโน้นได้ดำเนินคดีกับเราแล้วใช่หรือไม่ทางหนุ่มกรรชัยตอบค่ะว่าหลังจากที่เขาออกมาด่าผมโดยที่คุณพ่อคุณแม่ของเขานั่งอยู่ข้างๆด้วยใช้คำที่ดูหมิ่นผมดูหมิ่นบริษัทผมเรื่องนี้ได้แจ้งความไปก่อนหน้านี้แล้วเพียงแต่ว่าไม่ได้บอกใครแจ้งความเขาตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยที่เขาด่าแล้วแจ้งแบบดำเนินคดีด้วยแจ้งไปสองส่วนส่วนแรกคือที่เขาด่าผมส่วนที่สองด่ารายการเพราะฉะนั้นคนที่โดนก็มีฝ่ายกฎหมายของเขามีพ่อแม่และตัวเด็กแต่คาดว่าตัวเด็กไม่โดนอะไรคงเป็นพ่อแม่ที่เป็นฝ่ายสนับสนุนเขาคงได้รับหมายฟ้องที่เราฟ้องเขาก่อนเขาก็เลยไปฟ้องจากเรื่องเมื่อสิบแปดธันวาที่อ้างตัวเป็นพระพุทธเจ้าและเมื่อถามว่าหลังเกิดเรื่องทางพ่อแม่ของเด็กก็ไม่ได้ติดต่อเรามาใช่หรือไม่ทางหนุ่มกรรชัยก็ได้ตอบค่ะว่าไม่เคยแล้วก็บอกว่าจะให้ผมไปที่โน่นเพราะเป็นคนเคยพูดเองซึ่งเราได้ย้อนกลับไปดูแล้วก็เป็นคนพูดเองว่าแม่จ๋าผมจะแวะไปนะจ๊ะผมอยากจะไปดูว่าเป็นอย่างไรแต่อย่างที่บอกว่าผมไม่มีเวลาจะมาคาดคั้นอะไรว่าต้องไปและเมื่อถามค่ะว่าตอนนี้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ออกมาตรวจสอบแล้วใช่หรือไม่ทางหนุ่มกรรชัยก็ได้ตอบค่ะว่าก่อนหน้านี้มีการประสานไปทางพม.หลายครั้งหลายคนคงจะทราบว่าพม.ถือพรบคุ้มครองเด็กไว้หลายฉบับเรื่องการเอาเด็กมาพูดว่าเป็นผู้วิเศษและมีการบริจาคเงินเข้าไปทำบุญอันนี้มันไม่ได้พม.ต้องเข้าไปล่าสุดพอพม.เข้าไปก็เหมือนโดนเทศนาพม.เองเลยมีความจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาขบวนการศาลเพื่อแยกเด็กออกมาแล้วให้พม.เข้าไปคุยอีกอันก็คือสำนักพระพุทธศาสนาควร action มากกว่านี้สำนักบอกว่าตัวเองไม่ได้ถือกฎหมายอะไรจัดการได้แค่พระกับเณรแต่จริงๆแล้วมันมีกฎหมายสงฆ์อยู่สามารถใช้ร่วมกับกฎหมายอาญาที่เราใช้กันอยู่ได้แล้วสำนักสงฆ์สามารถไปแจ้งความดำเนินคดีอะไรก็ได้ไม่ใช่ให้พวกพี่ไปแจ้งความกันเองเวลาเขาฟ้องเขาก็ฟ้องเราเราต้องเสียเงินค่าทนายเสียเวลาไปเดินทางแต่เราต้องถามว่าภาครัฐทำอะไรตอนนี้พม.เขาเดินหน้าแล้วสำนักพระพุทธอยากให้พระพุทธประวัติถูกบิดเบือนหรอแล้วใครจะจัดการพอไปบอกตำรวจผู้การบอกผมว่าพร้อมเลยถ้าคุณมีผู้เสียหายซึ่งวันนี้เรามีผู้เสียหายแล้วและเมื่อถามเขาว่าเรื่องนี้ไม่ยอมแน่นอนใช่หรือไม่ทางหนุ่มกรรชัยก็ได้ตอบเขาว่าเรื่องนี้คงไม่ยอมแต่อยากจะฝากไปบอกเขาว่าอยากให้เขาดึงสติกลับมาสักนิดนึงอันนี้ด้วยความเป็นห่วงจริงๆอยากให้นึกถึงลูกลูกจะโตไปเป็นแบบนี้คงไม่ได้เพราะเขาต้องมีสังคมของเขาพ่อแม่มีสิทธิ์ชี้ทางได้แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะชี้นำอันนี้คุณต้องเรียนรู้ให้ดีไม่อย่างนั้นผมบอกเลยว่าเด็กคนนี้จะอยู่ในสังคมลำบากจริงๆพอเขาโตแล้วหันกลับมาจะรู้สึกว่าพ่อแม่ทำอะไรกับเขา ยืนยันว่าผมไม่ได้รังแกเด็ก พี่ไม่ได้ทะเลาะกับเด็ก และไม่ทะเลาะด้วยกับผู้ใหญ่ เพียงแต่ต้องการปกป้องความถูกต้อง และเรื่องศาสนาอันนี้สำคัญ เราไม่สามารถโตมาในศาสนาพุทธที่มีลัทธิอื่นๆมาแทรกแซง ถ้ามีลัทธิอื่นที่ไม่เกี่ยวกับพุทธเลย จะไม่ยุ่งเลย เพราะผมทำมาเยอะ เอาหม้อมาครอบหัว เคาะหม้อบอกว่านี่สามารถรักษาโรคได้ อันนี้ก็เรื่องของคุณ คุณจะมานั่งไล่ผีก็เรื่องของคุณ แต่พอคุณมาแต่เรื่องพุทธศาสนาไม่ได้ เพราะว่าลูกพี่ที่ต้องโตไปกับพระพุทธศาสนาเหมือนกัน เพราะพี่เป็นชาวพุทธ